<Okay. S 2> อ้าวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วเนาะวันเต้น h ชนแนลนะครับลงแรงเพโมบายเนาะโอ้โหมาเร็วอะ่ะอืมกดเร็วทันใจเว้ยมาเร็วทันใจอย่างนี้ก็ชอบเลยครับอ้าวโอ้โ,อโอหเฮ้ยเคยเจอแล้วเคยเจอแล้วคนเนี้ยในคลิปอะ่ะเออ เาาาคยอัดคิปไปแล้วทีมนี้โอ้โหเขาดีที่สุดทุกตำแหน่งนะเนี่ยโอ้โหสุดจัดบอกเลยเคยเจอแล้วเคยเจอแล้วเฮ้ยเขามาในโค้ดตัวใหม่อรอเคยเจอไปแล้วโอ้โห,โโหคนเนี้ดูเดือดบอกเลย <c oughs> เขาเล่นโหดมากทุกคนการโคจรมาพบกันรอบที่สองไนงะ บางเอินจัดจัดจะต้องขนาดไหนอ่ะทุกคนคนนี้เลยจำได้มามาสนุกสนุกอ้าว อย่างลูกนะลูกโอเคเซี่โอเคยังดีวะโอ้โ oh, หจานจ่ายไม่ตรงโอ้ oh, แหลกแหลกเลยตอนนี้เนะี่ยโอ้เรียบร้อยลูกแรกมาแน่นอนโอเคมาเช็คมาเช็คจะแ,แพ้ไม่ได้นะเกมนี้ เฮ้ยตัวง,งามไปมิสซี่โหแคมเบลแข็งจัดอืมดูมิเก้แรดฟอร์ดเจอมาดินี่เอาอยู่มาดินี่บอกเอาอยู่เอาอยู่ เจดขึ้นไปลูมิเก้โอ้โหซูเปอร์เซฟว่าโอลิเวอร์คารน,นาเดือนว่ะเดือนว่ะยิงเลยโอ้โหยิงอย่างแรงเอวิน เดือดเดือดเดือดขอลูกมงเลยสักลูกคาฟู<ฮ>ยิงไม่ตรงทะ oh, <just S 1> ลุแน่นอนเดือดว่ะเดือดว่ะเราทักทายเขาเขายังไม่ได้ทักทายเราไม่ไม่ทักทายดีแล้วใช่ไหม <I S 2> ทุกคน โอ้โหลำหน้าลำหน้าเอาตัวเร็วจัดเฮ้ยเอ,ยอ้าวเราฟาวโอเคอวลาบอกงงเลยอะไรนี้อะ เพืตีเอามาเอามาเอาบอลมาโอ้โดนเรียบร้อยโอ้โชคดีไปเฮ้ยส่งผิดตัวยังได้ยังได้แหลกวะมลาขึ้นมา โอ้จานเวียาะเมสซี่ขึ้นอย่างไรเรียบร้อยไหมเนี่ยเขาเห็นโกแล้วไหมโอ้โหเรียบร้อยว่ะจานโอ้มาว่ะเฮ้ยไปเล่นตรงกลางเองนะเมกี้สิงเลย เอาเยอะตรงการแล้วทำไงดีเนี่ย first โ l o o d มาวะไม่รู้ทำไงคนยิงแม่งดันเข้าอะทุกคนงงเลยอะไรเนี่ยโอ้โ มาวะลุมดิเก้ไปแลดฟอร์ดเบาไปแต่ถือว่าโอเคได้ทักทายโดยอล,ลิเวอร์คนันโยนครับอีแล้วโยนครับ ยอนครับอีกแล้วไม่ค่อยชอบเลยยอนครับเนี่ยแลตฟอร์ดดังไม่ทันต้องการต้องการเปลี่ยนยอนครับดีๆยอนครับอีกแล้ว,โอ,อลวโอเคเฮ้ยจะส่งตัวนู้น,นไ่ส่งอะไรตัวนี้เนี่ยโอเคพี่เจ็ด เอวินลูมิเกยโอ้มาว่ะโอ้โหมาว่ะการเปิดบอลเท้าซ้ายของเอวินชันฟอร์ดบังบังบังไม่รู้ทำไงก็บังไว้ก่อนเฮ้ยถึงมาเนี่ยเอวินไป เอวิ่งอีกแล้วเออวิ่งอีกแล้วเออวิ่งอีกแล้ว <c oughs> นิดเดียวเฮ้ยนิดเดียวเองจานยูนครับว่ะปิดใครดีเนะี่ยโอ้โหคิดไม,ม่ออกเลยลัดฟอร์ดปิโดโยนครับเนะี่ยโอเคโอเคไป โอ้โหนิหเดียวโอ้โหเกือบเกือบโอ้โหเมซี่ทำอะไรเนี่ยโอ้โหจับบอลจับบอลเหมือนไม่ใช่เมซี่เลยกลางกลางเฮลวินอยู่แล้วปะเฮวินอยู่แล้วปะ เอาวิ่งแล้วป่ะ <c oughs> ได้มุมหีกแล้วว่ะได้ไหมโอเคได้มุมเดือดจัดเดือดจัดบอกเลยเกยมนี้อ่ะโหดูทีมก็ดีโหดไม่รู้จะว่าไงแล้วเนี่ยโหดสุดสุด,สดอะเดือเด,ดือเดือ ขอหวังท้ามแน่นหน่อยขอขยับหนีหน่อยดิโอยได้หรอวะโอ้ยไม่สิโอ้โหโอยโคตรดวงเข่าเฮ้ยเฮ้เฮ้เฮ้ยทางไหนเนี่ยเฮ้ยช้าไม่ได้นะ ยัดไปเลยไม่รู้ทำไงแล้วพิกโอ้แคมเบลโค่นหนาแข่งเกินแคมเบลเฮ้โอเว่นว่ะซูเปอร์ซับว่ะเฮ้ยจานโอเคโอ้โหชนะได้โอ้โหเดือดเดือดเดือดบอกเลยเคยเจอแล้วรอบหนึ่งคนนี้โอ้โหมันมากครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณครับ